ชื่อสุรศักดิ์ชุมคงนะครับผมอายุ68แล้วครับนะปีนี้68ปีแล้วแล้วจากการทีออ่ผมขึ้นสะพานลอยหรือเดินขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยนะมันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเจ็บเขา่านะแล้วหลังจากมีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆบเ่านะบางเอินผมมีดีบูลอยู่ที่บ้านนะ พอรุ่งเช้าขึ้นอีกวันหนึ่งหลังจากกินข้าวแล้วผมก็ใช้ดีบูลเนี่ยกินเข้าไป1เม็ดนะนะแล้วใช้เวลาแค่กินไป3วันเท่านั้นนะในความรู้สึกที่มีว่าอาการเจ็บเข่านั้นมันหายไปเลยนะครับแล้วมันหายเป็นปิดทิ้งนะผมยอมรับเลยว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยที่ชื่อว่าดีบูลเนี่ยดีจริงๆ ยอมรับเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะแล้วก็อยากจะเผยแพร่นะให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้ว่าสินค้านี้ดีจริงนะครับเพราะว่าผมใช้ด้วยตัวเองแล้วไม่มีใครมาว่าจ้างผมนะแล้วในกรณีที่ใครมีปัญหาเจ็บเข่าเหมือนกับผมนะก็ฝากไว้ว่าให้เอาดีบูลเนี่ยไปใช้นะครับ รับรองว่าจะได้ผลนะครับแล้วไม่ควรที่จะเ,ออเขาเรียกว่าถ้ามีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บแป๊แล้วอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้มันจะมีปัญหาในการที่จะเยียวยานะถ้าเหมือนผมเนี่ยว่าผมเจ็บเข่าแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมหลังจากกินข้าวผมก็กินดีบูเขก็ไปออแค่สามวันนั้นเห็นผลเลยว่าอาการเจ็บเนี่ยมันหายไปเลย ใครที่มีปัญหาเหมือนผมนะผมขอแนะนําเลยดีบูลนะรับรองได้ว่าดีจริงๆเพราะว่าผมใช้มาแล้วมันมันเห็นผล